ก็ดีดารับแขกดี ก็ทำแบบเป็นตัวเขาแหละ ก็ออนก็เออก็ ก็เต้นเกรงใจน้อง ยินดีต้อนรับเสมอ ยินดีต้อนรับน้องเสมอ ตกลงกันได้บ้างไม่ได้บ้าง
อ้าว
เด็กสองขวบกว่าเนาะมันก็จะมีข้อจำกัดประมาณนึงแหละ ก็บางทีก็มีติวไว้บ้างอะไรบ้าง ไหว้ยิ้มแย้มน่ารัก แต่จังจังหวะนรกก็มีค่ะ ไม่ใช่ไม่มี
ลิซ่ามาเยี่ยมบ้านนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โมเมนต์นั้นพี่เกลเป็นไงบ้างคะน้องเกลเป็นไง
ค่ะ
ดีดายังไงบ้าง
บ้าง
ก็ดีดารับแขกดี รับแขกดี
ไปหลอก ไปหลอกล่อพี่ลิซ่าอะไรบ้างคะน้องเกลอะค่ะ
ก็ไม่
ไปตกไปตกอะไรได้บ้าง
เขาก็ทำแบบเป็นตัวเขาแหละ เออ ก็เป็นตัวเขาก็ก็ออนก็เออก็
ผมก็แซว
ก็เต้นก็อะไรอย่างเงี้ย
เต้น
ตอน
อืม
หัวไก่ไงคะ
นี้ก็
ดึงดึง
ใช
ดึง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 
่
แม่ตอนนี้ก็พูดแต่ภาษาเกาหลีละร้องพงร้องเพลงเป็นเกาหลีหมดละลืมภาษาไทยแล้วอะเกลอะ ยังไงอะแม่ใครสอนอะ
ก็พี่แหละ เออส่วนมากก็เหมือนบางทีก็เขาก็จะเสพคอนเทนต์ร่วมกับพี่ชายอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นบางทีเขาก็จะได้อิทธิพลอะไรจากพี่อะไรเงี้ยค่ะ
ณโมเมนต์นั้นสามารถเรียกว่าลิซ่าเพื่อนเกลได้ไหมคะ
เพราะตอนนี้เพื่อนเกลเยอะแล้ว
เพื่อนเกลเยอะมากละ
เพื่อนเกลระดับ
ได้ไหมคะนับเป็นเพื่อนเกลได้ไหม
เออ เกรงใจน้อง เกรงใจน้องแต่ว่าก็เอาเป็นว่า เกลเขาก็จำได้เขาก็คิดถึงอะไรเงี้ยเออ
อ่า
แสดงว่ามีพูดถึงใช่ไหมคุณแม่
เขาก็ พูดถึงพูดถึงค่ะ
ณโมเมนต์นั้นที่พี่ลิซ่ามาเล่นที่บ้านค่ะทำอะไรกันบ้างคะผู้ชมแอบถาม
เออ
กล่องสุ่ม
ใช่ไหม
<laughs>
สุ่มหนึ่งอะไรคือเก็บ
คุณแม่แกะกล่อง
ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรก็
เออ
ก็ ก็ดูแลน้องตามปกติอะไรเงี้ยค่ะอยากก็ถามอยากทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็หาให้แล้วก็ส่วนมากก็เล่นกับเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็จุ่มกันอะไรเงี้ยแค่นั้นใช่
จุ่มกัน
น้องเกลมีโอกาสได้เต้นท่าประจำที่เขาดู
เรื่องเรื่องดึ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 ง
มี เต้นเต้นเต้นใช่
ชมเป็นหนึ่ง step
ค่ะ
ถือว่าเป็นโมเมนต์ดีๆนะคะที่แบบมา reunion กันแบบพบปะกัน
ค่ะว่าไม่ได้ดียินดีต้อนรับเสมอยินดีต้อนรับน้องเสมอค่ะ
โอ้โอกาสจะโอกาสจะมาเจอกันอีกนี้ใช่ไหมคะระหว่างพี่ลิซ่ากับน้องเกล
อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ คิวพี่ฤทธิ์เลยค่ะ
เกลเกลมีเพื่อนระดับโลก
เกล so hot มาก
สามารถติดแฮชแท็กนี้ได้นะ
อย่าเพิ่งลืมเพื่อนที่ไทยนะแม่ นะแม่
ฉันบอกให้เธอทำใจแล้ว
แอบิเกลกำลังจะมีพรีเซนเตอร์ตัวใหม่เหรอ
อ๋อ คือจริงๆก็มีคุยกันมาเรื่อยๆค่ะเพียงแต่ว่าเออ ตกลงกันได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว มันยังไงครับพี่ชม
นี่แสดงว่ามีคนเสนอมาเยอะ
ที่บอกว่า ตกลงได้บ้างไม่ได้บ้างก็คือ
มันก็มีเรื่องเงื่อนไขเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่ว่าจริง ๆ ก็เนาะก็อยากให้รับหมดค่ะ จริงๆคุณแม่ก็อยากให้รับหมด
วิ วิธีการรับยังไงคุณคัดดูยังไงว่ามันให้เหมาะกับน้องหรือว่าอะไรยังไง
ก็เด็กสองขวบกว่าเนาะมันก็จะมีข้อจำกัดประมาณนึงแหละว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้
อันอันที่ไม่ได้เลยคืออะไรคะที่แบบยังไงก็ไม่ได้แหละ
ดึกค่ะ
อ๋องานดึก
เดินงานดึก
ค่ะดึกจะไม่ได้ค่ะ
เพราะเด็กเพราะเด็กจะง่วงอะไร
เด็กจะหมด energy
ใช่แล้วก็จะไม่ค่อยน่ารักแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบดูอาจจะแบบไม่เป็นประทับใจ
อ่า
คุณลูกค้า
แต่ว่าแต่เบบิเกลก็คือแบบว่า ไม่ว่าจะใครก็คือแบบรู้จักไม่รู้จักโปรยยิ้มธุรกิจเขาตลอด
ก็บางทีก็มีติวไว้บ้างอะไรบ้าง แต่ว่าจริง ๆ จังหวะเอ่อจังหวะนรกของเด็กอะไรเงี้ยก็มีบ้างอะไรเงี้ยบางทีก็บางคนก็อาจจะมีโอกาสได้เจอบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กก็คือเด็กอะค่ะ ถ้าแบบจังหวะง่วงจังหวะหิวอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็อาจจะมีเหมือนกัน แต่ว่าจริง ๆ ก็จะพยายามบอกเขาว่า เออแบบ ให้ยิ้มแย้มกับทุกคนอะไรเงี้ย
ก็เป็นส่วนน้อยใช่ไหมคะที่จะได้เห็นจังหวะที่แบบ
เอาแง
ไม่ค่อยเห็นกัน
เออจะอาจจะไม่ค่อยเห็นจะไม่ค่อยส่วนมากก็ส่วนมากแฟนคลับเขาก็จะน่ารักเขาก็จะรู้ว่าถ้าน้องไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้อะไรเงี้ยนอกจากคนที่ไม่ get จริงๆก็อาจจะแบบว่า <laughs> ก็อาจจะยังถ่ายทั้งที่เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย
เวลาจังหวะที่น้องงอแงเอาเลี้ยงยากไหมพี่ดูดูแลยาก
เออยากไหม จริง ๆ ก็เด็กก็มีไม่กี่เรื่องหรอกค่ะ ก็คือง่วงหิวใช่ก็ก็แค่นั้นแหละ
เวลามีคนรุมพี่เกลก็โอเค
อะไรนะคะ
เวลามีคน
เวลามีคนมารุมอะไรอย่างเงี้ยพี่เกลก็โอเคใช่ไหม
เออส่วนมากเขาโอเคนะแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โห จะแบบปล่อยให้เขาอยู่ในสถานการณ์อย่างเงี้ยแบบ เป็นชั่วโมงชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มี มีเวลาของเขาแหละ
ทุกวันนี้ยังไปไหนมาไหนได้แบบ
นะหรือว่า
แบบปกติไหมฮะหรือว่าไปไหนมาไหนมันกลายเป็นจุดโฟกัสไปแล้ว
อ๋อไม่ไม่ได้ขนาดนั้นคือ ชมก็ไม่ได้เลี้ยงแบบนั้นนะก็คือพยายามใช้ชีวิตแบบปกติเออคือถ้าต้องออกก็ต้องออกอะไรเงี้ยต้องตุเลงไปด้วยกันก็ก็ตุเลงไปด้วยกันอะไรเงี้ยไม่ได้อยากให้ว่าแบบโอ๊ยแบบ โอ๊ยมันลำบากไปไหนไปอะไรเงี้ยก็คือไปเจอก็เจออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเขาไม่พร้อมก็ไม่ได้ ไม่ได้บังคับเขาว่า เหมือนเห็นแล้วแหละว่าเขาอารมณ์ไม่ดีหรือว่าเขาไม่พร้อมเลยชมก็ไม่ได้แบบว่า เอ้ยต้องยิ้มนะลูกต้องแบบอะไรเงี้ยก็คือเราก็เข้าใจเด็กไงเพราะว่าบางทีเราเป็นผู้ใหญ่เราก็มีวันที่เราไม่ไม่พร้อมเหมือนกันเออเพียงแต่ว่าถ้าเขาอารมณ์ดีๆอะไรเงี้ยก็ก็
เหมือนกัน
ก็จะสอนให้เขาแบบ ไหว้ยิ้มแย้มน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
แต่ภาพที่ผมเห็นน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่จังจังหวะนรกก็มีค่ะไม่ใช่ไม่มีเพราะว่าเป็นเด็กค่ะเป็นเรื่องปกติ
ขอบคุณทุกประเทศแล้วนั่นน่ะเกลอ่ะ
มีพี่บ้าง
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ